กินกันนิ่มๆนะผมสำหรับเมื่อคืนนี้ใครได้ติดตามแนวทางหน้าช่องผมที่ผมจัดไปให้ทั้งหมด 4 คู่สำหรับศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าได้ยิ้มหวานแบบเต็มปากเลยนะผมทั้งหมด 3 คู่ครับเจ็บครึ่งมีตัวเดียวนะครับผมสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับขึ้นนำเมื่อก่อน 3-0 ครับโดนตีไข่แตกมากลายเป็น 3-2 ครับก็แอบเหงาอยู่ในระดับหนึ่งแต่ที่เหลือมาหมดครับทั้งในเรื่องของสูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทั้งเอเวอร์ตันครับก็ได้ยิ้มหวานครับไหนจะเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ทำให้ไม่ผิดหวังเลยนะครับผมจัดไปได้6-0ครับก็กดไปถึงครึ่งโหลเลย แล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็วันนี้ก็จะมี 3 คู่ที่ผมจัดให้แบบเน้นๆนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งครับใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มนะผมทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยเพราะว่าแนวทางเมื่อคืนนี้ที่เราจัดไปให้สำหรับในกลุ่มครอบครัวเรานะชุดโครงการของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับได้ยิ้มหวานไปไหนจะเป็นตัว SVP ครับหรือจะเป็นบอลงานก็ได้ยิ้มหวานอีกบอลงานเราแทบไม่พลาดเลยครับไหนจะเป็น SVP ที่แทบไม่พลาดเลยแต่ละวันก็ฝากไว้ด้วยละกันใครที่สนใจอยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราเปิดไปที่คู่แรกครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลยนะครับผมเป็นทางสิงห์บลูเชลซีครับวันนี้ต้องเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของทางหมาป่าวูฟแฮมตันวอนเดอร์นั่นเองนะครับคู่นี้ครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของสถิติที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางเชลซีครับบุกไปชนะวูฟมาได้6-2ครับแน่นอนว่าในเรื่องของมาตรฐานเชลซีดูดีกว่าอยู่แล้วครับแต่ในฤดูกาลที่แล้วนี่ครับเป็นทางวูฟเนี่ยครับผมที่บุกไปชนะเชลซีถึงที่เลยหรือเอาพูดง่ายๆคือในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทางเชลซีครับไม่สามารถชนะวูฟได้เลยครับแต่แน่นอนว่าเชลซีช่วงนี้ก็ฟอร์มเริ่ม drop ลงมาอย่างชัดเจนครับแต่เชลซีครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเขาไม่ชนะใครมาแล้ว5เกมติดครับโดยการที่เสมอไป3เกมครับเสมอเอเวอร์ตันครับเสมอทีมอย่างคริสตัลพาเลซครับแล้วก็นัดล่าสุดเสมอบอร์นมัธมาแต่ว่าแพ้ทีมอย่างอิปสวิชทาวน์แพ้ฟูลแลมนั่นเองนะครับกับแข่งกับทีมเยือนอย่างทางวูฟแฮมตันครับที่ต้องบอกว่าแข่งขันมา5เกมเนี่ยชนะไป2เกมครับเสมอไป1ครับแพ้ไป2ครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้นิวคาสเซิลครับแต่ว่าเกมไปเยือนโดยรวมของเขาเนี่ยก็ดูไม่ได้แย่มากสักเท่าไหร่ครับเพราะว่า5เกมหลังสุดกับเกมไปเยือนอย่างเดียวเนี่ยชนะได้ถึง2เกมครับเสมอไป1และแพ้ไป2ทุกรายการนั่นเองนะครับมามองเรื่องความพร้อมครับเชลซีขาดเยอะมากๆครับทั้งมิเคโลมูลิกครับเอนโซเฟอร์นันเดสครับโรเมโอลาเวียครับโคพาลเมอร์หรือจะเป็นดูบิลี่ฮอลก็ยังไม่พร้อมครับแนวรับก็เป็นทางรีไวโควิลครับบาเดชิลแล้วก็เป็นทางโฟฟาน่ายังไม่พร้อมครับกับแก้งกับทางวูฟครับที่ยังขาดเนี่ยคาราสิตครับหรือจะเป็นทางเอนโซกอนซาเลสครับแดนกลางก็เลมิน่าหรือจะเป็นทางบูก้าเตาเล่ก็ยังไม่พร้อมครับแนวรับเนี่ยก็จะเป็นทางตุติโกเมสครับแต่ที่เหลือเขาพร้อมหมดก็ต้องบอกว่าในเรื่องความพร้อมตัวจริงตัวสำคัญเนี่ยก็แน่นอนว่าวูฟแอบดูดีกว่าอยู่แล้วครับแล้ววันนี้ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับเชลซีบังคับชนะ2ประตูผมก็พูดตามตรงว่าเวลาวูฟเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยเขาต้องการที่จะแบ่งแต้มเนี่ยเขาจะตั้งเกมรับแบบอย่างชัดเจนครับแล้วเชลซีตอนนี้ในเรื่องของการตัวช่วยเกมรุกอย่างโคพาเมอร์ไม่พร้อมด้วยผมมองว่าเชลซีวันนี้น่าจะเปิดบ้านชนะเต็มที่แค่ลูกเดียวครับเผลอๆจบกันแบบเสมอด้วยนัดนี้ถ้าให้เลือกไปแล้วเชียร์จริงก็ยังมั่นใจว่าวูฟจะเอาอยู่ครับจิ้มที่ทางวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์ได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 ครับเป็นทางกันโชซีเรียเองครับเป็นคู่โคโม่ครับเจอกับอูดิเนเซ่นั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมาแน่นอนว่านัดล่าสุดเป็นทางอูดิเนเซ่ครับชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0เล่นในบ้านตัวเองเนาะแต่ว่าในเรื่องของ head to head ชัดเจนว่าอูดีมันดีกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าเจอกันมา 3 เกมอูดิเนเซ่ครับไม่เคยแพ้กับโคโม่เลยแต่โคโม่ครับแข่งขันมา 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 2 เกมครับเสมอไป 1 และแพ้ไป 2 ครับเกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 ครับแพ้ไป 2 เหมือนกันนัดล่าสุดก็แพ้เอซีมิลานนะแต่ก่อนนั้นชนะเลเช่ครับชนะโรม่ามาได้ด้วยนะครับกับแกงกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางอูดิเนเซ่ครับแข่งขันมา 4 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยครับแต่ชนะได้เพียงเกมเดียวครับที่เหลือเสมอทั้งหมดครับเสมอโตริโนเวโรนาครับหรือเป็นอัตาลันตานั่นเองครับต้องบอกว่าในเรื่องของมาตรฐานโดยรวม เราก็ต้องมองว่าในเรื่องของทางอูดิเนเซ่ดูมีความเหนือกว่าชัดเจนครับทางโคโมจะได้เปรียบอย่างเดียวคือความเป็นเจ้าบ้าน และในเรื่องของตัวนักเตะครับเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าทางอูดิเนเซ่แอบดูเหนือกว่านะครับอย่างทางลอเรนโซลูก้านะครับผมหรือจะเป็นแดนกลางอย่างทางออฟฟริกนะครับผมก็พร้อมนะครับผมคามาล่าอย่างเงี้ยนะครับผมนักเตะแอบดูดีกว่าเยอะครับและในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาวันนี้อูดีเนเซ่ครับขอเพียงแค่ชนะ 1 ประตูทุกอย่างดูสดใสครับก็ยังมั่นใจว่าอูดีเนเซ่ก็น่าจะบุกไปคว้า 3 แต้มได้ครับจิ้มไปที่ทางอูดีเนเซ่ได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลลาลิกาสเปนครับเป็นเบียริวครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางมายอร์กานั่นเองคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางเบียริวชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับเบียริวก็แอบเปิดมาแรงนะครับผมทั้งที่ว่าฟอร์มช่วงนี้ก็ไม่ได้ดีครับเกมในบ้าน3เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอทีมอย่างคิโรนาครับแพ้เบติสแล้วก็เสมอราโยเบโกโนครับโดยรวมก็ถือว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมต้องบอกว่าไม่ได้ดีเลยดีกว่ากับการกับทีมเยือนอย่างมายอร์กาครับเพิ่งแพ้มา2เกมติดครับและส่วนมากก็แพ้ในเรื่องของเกมไปเยือนครับเกมไปเยือนทางมายอร์กาก็ต้องบอกว่าแย่ลงอย่างชัดเจนครับแข่งขันมา6เกมชนะได้2ครับแพ้ไปถึง4ครับและชนะได้เนี่ยชนะทีมอย่างลาพาสมาหรือเกตาเฟ่ครับทีมที่ต้องบอกว่ามีระดับห่างกันอยู่ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็วันนี้ต้องมาเจอทีมชั้นนำอย่างเบียริวครับถึงเบียริวจะฟอร์ม drop ลงมาแค่ไหนครับแต่ในเรื่องของมาตรฐานมันดูมีความแตกต่างครับแล้ววันนี้เปิดมาขอเพียงแค่จบ1ประตูทุกอย่างดูสดใสก็ยังมั่นใจว่าเบียริววันนี้จะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้อย่างน้อย 1 ประตูครับตอนนี้ให้มองไปที่ทางเบียริวอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในนี้ทั้งหมด 3 คู่ครับตัวแรกครับให้เลือกเชียร์ที่ทางวูฟแฮมตันครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ที่ทางอูดิเนเซ่ครับและตัวที่3ครับเลือกเชียร์ไปที่ทางเบียริวนั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องเลยเดี๋ยววันนี้พี่เข้มขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ